คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ถ้าคุณได้รับมรดกเป็นเงินก้อนโตจากคุณพ่อคุณแม่ เราทุกคนก็เป็นผู้ปลูกต้นไม้ได้นะครับ วันนี้คุณเลือกปลูกต้นไม้ไว้สักต้น อาจจะไม่ต้องลงทุนลงแรงมาก แต่วันละเล็กละน้อยนะครับ เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งครับ มันจะเติบโตเป็นร่มเงาให้ลูกเรา ให้ครอบครัวที่เรารัก คุณเคยนึกภาพต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาเย็นสบายไหมครับ ต้นไม้ต้นนั้นกว่าจะโตได้ครับ มันต้องใช้เวลาเป็นสิบๆปี คนที่ปลูกมันนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่จนเห็นมันสูงใหญ่แล้วด้วยซ้ำไป แต่เขาก็ยังคงเลือกที่จะปลูกมันอยู่ดี วิธีคิดแบบนี้ครับ คือเป็นวิธีคิดที่ว่าเขาไม่ได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้ตัวเองครับ เขาปลูกไว้เพื่อคนข้างหลัง ให้คนที่เขารักได้ใช้ร่มเงานั้นแม้ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งครับ คุณเดินเข้ามาใต้ต้นไม้นั้น วันที่แดดร้อนจัดหรือชีวิตกำลังลำบาก คุณกำลังเหนื่อยแล้วคุณไม่รู้จะหันไปทางไหน ถ้าคุณได้โอกาสในการนั่งต้นไม้นั้น ได้พักได้หายใจ ได้ฟื้นแรงอีกครั้ง คุณจะรู้สึกยังไงบ้างครับ ผมเชื่อแน่ๆเลย คุณจะไม่แค่รู้สึกแค่ขอบคุณเฉยๆ แต่คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าใครบางคนเคยรักคุณได้มากในขนาดไหนครับ รักมากพอเลยแหละ ที่จะปลูกต้นไม้ไว้ให้คุณได้พัก ไว้หลบร้อน หลบฝน แม้ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว เราทุกคนก็เป็นผู้ปลูกต้นไม้ได้วันนี้เหมือนกัน ถ้าคุณเลือกวางแผนไว้สักนิด คุณอาจจะไม่ต้องลงทุนมากครับ แค่ครั้งละเล็กละน้อย อย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งจะเติบโตครับ เป็นร่มเงาให้ลูกให้ครอบครัวเราได้ ลองนึกถึงการหยอดกระปุกนะครับ ทุกวันวันละ 80 บาทนะครับ อาจจะดูไม่ใช่เงินเยอะ แต่พอเวลาผ่านไปครับ มันไม่ใช่แค่เงินล้านบาทครับแต่มันเป็นความอุ่นใจของบุตรและภรรยา คือความรักที่เราตั้งใจจะมอบให้ แม้ในวันที่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้คุณว่าถ้าเราเริ่มปลูกต้นไม้วันนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุดก็ได้ แค่เริ่มก็มีค่ามากแล้วครับ วันนี้คุณอยากปลูกต้นไม้เอาไว้กี่ต้นดี 1 ต้นเพื่อร่มเงา 1 ล้านบาท หรือ 2 ต้นเพื่อร่มเงา 2 ล้านบาท ปลูกไว้ครับ เผื่อวันที่คุณอยากมอบความรักให้คนที่คุณห่วงที่สุด ที่พวกเขาจะได้พินัยกรรมเงินสด ในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิต ในนั้นเป็นหนังสือสัญญาตามกฎหมาย คุณจะได้สบายใจว่า คนที่คุณรักครับ ได้รับมรดกก้อนนี้เป็นที่พึ่งอย่างแน่นอนครับ